ผู้ป่วย ทุกคน นะครับร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยจะมีเซลล์อยู่สามกลุ่มหลักๆนะครับสามกลุ่มหลักๆในกลุ่มของมะเร็งแน่นอนครับจะมีเซลล์บางกลุ่มที่พัฒนาไปเป็นมะเร็งแล้ว มากน้อยขนาดไหนไม่รู้นะครับจะกระจัดกระจายไปทั่วร่างกายมากน้อยขนาดไหนอันนี้ไม่รู้ นะครับแต่แน่ๆกลุ่มนี้คือเซลล์ที่ขาดประสิทธิภาพแล้วเซลล์ที่พัฒนาไปเป็นเนื้อร้ายแล้วเซลล์ที่ร่างกายไม่สามารถใช้งานเขาได้แล้ว เขาถูกตัดออกไปแล้วนะครับ control ด้วย ต่อมใต้สมองไม่ได้ control ด้วยจิตใต้สำนึกไม่ได้ control ด้วยคำสั่งไม่ได้แล้วนะฮะเขาอยู่เขาเป็นเนื้อร้ายที่สร้างปัญหาไม่ได้สร้างสร้างผลดีให้ให้กับร่างกายเลยนะกลุ่มนี้คือเซลล์มะเร็ง นะครับเซลล์เนื้อร้ายหรือเซลล์ที่ตายไปแล้ว ในรอบๆแล้วก็มีอีกจำนวนมาก นะครับรอบๆเซลล์มะเร็งก็จะมีเซลล์อีกกลุ่มหนึ่งคือเซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่อ่อนแอ เซลล์ที่อักเสบ เซลล์ที่พร้อมจะพัฒนาไปเป็นพวกเดียวกับมะเร็ง ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเซลล์เสื่อมเซลล์อักเสบอันนี้ ก็มีมากน้อยแล้วแต่ บุคคลนะครับเขาเรียกว่าที่เราพูดกันว่าต้นทุนชีวิตที่เหลืออยู่ นะครับก็คือเซลล์เสื่อมเนี่ยมันยังมีปริมาณมากไหมนะถ้ามันมีปริมาณมากมันก็มีโอกาสพัฒนาไปเป็นมะเร็ง และที่สำคัญคือทุกคนก็ยังเหลือครับคือเซลล์ดีเซลล์ปกติยังทำหน้าที่อยู่ถึงแม้ว่ามันจะเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงเมื่อใดเซลล์ปกติจบ หมด ชีวิตก็คือจบ เพราะฉะนั้น ผู้ป่วยมีสภาพเซลล์ดีเซลล์ปกติเหลือน้อย นะครับเซลล์มะเร็งเป็นหน้าที่ของหมอ นะครับในการจัดการ เซลล์มะเร็งเป็นหน้าที่ของหมอในการที่จะฆ่ามันจะทำลายมันเป็นหน้าที่ของหมอยกหน้าที่การดูแลเซลล์มะเร็งเป็นหน้าที่ของหมอ นะครับ แต่เซลล์ที่เสื่อม นะครับเซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่อักเสบ เซลล์ที่ขาดประสิทธิภาพ เป็นหน้าที่ของโภชนะเภสัชสารอาหารบำบัดบำบัดอะไรครับบำบัดเซลล์เสื่อมครับบำบัดเซลล์กลุ่มนี้ครับ ดังนั้นการรักษาเซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่อักเสบเซลล์ที่มีปัญหาโดยการใช้สารอาหารสูตรที่เรามีอยู่ นะครับ เพื่อบำบัดเซลล์กลุ่มนี้ครับ เพื่อให้เซลล์ที่เสื่อมเซลล์ที่อักเสบนี้ กลับกลายมาเป็นเซลล์ปกติครับ เพราะฉะนั้นร่างกายผู้ป่วยจะเหลือเซลล์เสื่อมน้อย จะมีการเพิ่มเซลล์ดีเซลล์ที่มีประสิทธิภาพเซลล์ที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น นะครับแล้วเซลล์ที่ดีเซลล์ที่ปกติ ก็จะมาจัดการและกำจัดมะเร็งออกไปเพราะเซลล์หนึ่งเซลล์ที่สำคัญที่มีผลก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน นะครับเพราะผู้ป่วยจะมีความแข็งแรงไอ้โรคก็เป็นหน้าที่ของหมอไปนะฮะมะเร็งจะเพิ่งไปสนใจมันเอารักษาเซลล์เพื่อรักษาชีวิต สำคัญที่สุดคือการยืดเวลาชีวิตคือถ้าเซลล์เสื่อมเนี่ยเป็นเซลล์ดีเวลาชีวิตมันยาวแน่นอนเพราะก้อนมะเร็งเนี่ยมันมีอยู่นิดเดียวถ้าเทียบกับร่างกายทั้งร่างกายถ้าร่างกายทั้งร่างกาย เป็นเซลล์ที่แข็งแรงหมด เซลล์มะเร็งมันอยู่ในร่างกายแล้วสักเซนสองเซนหรือห้าเซนสิบเซนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราจบชีวิตนะครับถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเมื่อไรร่างกายเราไม่เหลือเซลล์ปกติแล้วเนี่ยแหละครับโอกาสจบชีวิตซึ่งมะเร็งมันก็มีอยู่เท่าเดิมอะนะฮะแต่เราจบชีวิตเพราะเรามีเซลล์เสื่อมเซลล์หมดสภาพมากขึ้น ในเรื่องของการที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนะทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมาจัดการกับมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นผลให้การรักษาหมอฆ่ามะเร็งเสร็จแล้วเราทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดเลือดขาวมาจัดการ